LT Vision Lao-Thai News สบายดีพบกับผมแจ็คกี้ LT Vision เริ่มแล้วโครงการสะพานมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หก มีรายงานข่าวจากเวียงจันทามนะครับสื่อท้องถิ่นลาวเขาได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้านะครับในเรื่องของโครงการสร้างสะพานลาวไทยนะครับแห่งที่หกซึ่งเขาได้แจ้งว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาก็จะได้เริ่มลงมือก่อสร้างนะครับซึ่งเชื่อมกับแขวงสารวันที่อยู่ห่างจากเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยประมาณหกร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็ติดกับจังหวัดอุบลราชธานีทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ สะพานมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หกเนี่ยจะสามารถช่วยยกระดับในเรื่องของการค้าแล้วก็การลงทุนชายแดนแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศได้มากเลยนะครับท่านลิตาคติยะจากสำนักงานโยธาและการขนส่งสังกัดกระทรวงโยธาธิการและก็การขนส่งของลาวเนี่ยเขาก็ได้สรุปผลสำรวจของแบบสะพานมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็เห็นพ้องนะครับในเรื่องของแบบเนี่ยไม่มีปัญหานะครับพร้อมที่จะเริ่มในเรื่องของการสำรวจแล้วก็วางแผนก่อสร้างตามแบบได้เลยนะครับซึ่งจะเริ่มสร้างในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็จะเสร็จในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนก่อสร้างนะครับในการสนับสนุนจากโครงการของความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้านหรือนิด้านะครับด้วยความช่วยเหลือแบบให้เปล่าแล้วก็กู้ยืมสะพานมิตรภาพลาวไทยแห่งที่หกเนี่ยเมื่อสร้างเสร็จเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง กิโลเมตรจะเชื่อมทางหลวงหมายเลข สิบสาม ใต้ก็คือเมืองละครเพลงแขวงสารวันกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งสอง ในอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีของประเทศไทยโดยสะพานแห่งนี้นะครับไม่เป็นเพียงจะเชื่อมภาคตะวันออกของไทยกับตอนใต้ของลาวนะครับยังจะเป็นตัวเชื่อมโยงไปสู่เวียดนามตอนกลางแล้วก็ทำหน้าที่เป็นระเบียงเศรษฐกิจสำหรับภูมิภาคนี้ด้วยขณะเดียวกันเนี่ยสะพานแห่งนี้จะช่วยเร่งความพยายามของรัฐบาลในการเปลี่ยนจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลกลายเป็นจุดเชื่อมโยงนะหรือที่เรียกว่าแลนด์ลิงก์ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการขนส่งแล้วก็เร่งให้เกิดการพัฒนาพื้นที่ต่างตอนใต้ของลาวเราเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองนะครับโดยแขวงสารวันจะเชื่อมต่อกับเขตระเบียงเศรษฐกิจระดับภูมิภาคอย่างเต็มรูปแบบทันทีที่สะพานเปิดใช้นะ ปัจจุบันเนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำระหว่างลาวไทยนี่มีด้วยกันสี่แห่งโดยขณะนี้เนี่ยโครงการก่อสร้างสะพานแห่งที่ห้าซึ่งเชื่อมโยงแขวงบริคำไซกับจังหวัดบึงกาฬเนี่ยคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างภายในปลายปีนี้และจะใช้เวลาสามปีในการก่อสร้างซึ่งคาดว่าจะเสร็จในปี สองพันสาม แล้วพบกันใหม่กับ LT Vision ถามข่าวลาวไทย โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย